ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุหิลาเจ๊เลาะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวSURAIHAN KAMAค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราสองคนก็มาสอนอาวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูสองคนก็มาสอนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการล้างมือ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวิธีการล้างมือที่ถูกต้องมีกี่วิธี
แล้ววันนี้นักเรียนล้างมือแล้วหรือยังคะ แล้วรู้หรือไม่ว่าการล้างมือที่ถูกวิธีเนี่ยทำยังไง แล้วก็วิธีการที่เราล้างมือทุกวันเนี่ยจะรู้ได้ไงว่ามีเชื้อโรคหรือไม่มีเชื้อโรคแฝงอยู่ค่ะ คือเดี๋ยววันนี้นะคะ ไปดูกับวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาถูฝ่ามือนะคะ ก็คือถูค่ะ ถูถูถู แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือถูซอกนิ้วซอกมือค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็ถูซอกนิ้วนะคะ การถูซอกนิ้วนะคะ เราต้องถูทุกซอกเลยค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือใช้หลังมือนะคะ ถูฝ่ามือค่ะ แบบนี้ค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ก็คือถูหัวแม่มือค่ะ ก็คือเราจะถูรอบๆหัวแม่มือกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีที่หกนะคะ ใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือนะคะ คือแบบนี้นะคะ ค่ะ วิธีที่เจ็ดก็คือถูรอบข้อมือนะคะ แล้วก็ถูรอบข้อมือแบบนี้นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการล้างมือทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคในรอบๆตัวเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสองคนก็ขอจบการสอนวิธีการล้างมือเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ